มาสิมาคนยำ ขวดเท่าไหร่เกาะ
สามสิบห้า
อันนี้นะคะ น้ำยำขวดสามสิบห้าบาท น้ำยำน้ำยำโอ้ตายแม่
เอาเนื้อมันนะ เอา
เขาก็ลวกหลายๆอย่างนะทุกคน มีวุ้นเส้น มีหมู มีลูกชิ้น มีผักกระหล่ำมีเห็ด เครื่องกะเพีย ใส่ในยำลงไป โอ้ my god ตกใจแม่ พวกโพบงบเปงอ่านก็ได้ เอาเด็กน้อยกินยำปะเนี่ย
บอก
อันนี้นะฮะ คลุกเข้าก่อนนะยำก่อน
เล็กน้อยเด็ด
เด็กน้อยนี่แหละ เด็กน้อยเฮานี่แหละ
บอก
อือหือ กลิ่นน้ำส้มตีดังค่อยหึงๆเลย นี่คือมันอย่าง เอามึงได้ไปงานเหรอ เอาขึ้นใหม่ด่ะต้องสินอนดึกไปเลยตัว
ไหนมือนะ
โอ้มันนี้มึงไปเฮ็ดงานอยู่ โอ้ลืมไป <laughs> ลืมสน
น้ามาเอาเร็ว
อืม อืมอร่อย
นะ
อร่อยอยู่นะคะ ใส่ลงไปอีก นี่ปลาอุดปูอัดด้วยนะฮะ
เอาข้าวเร็วเอาใส่น้ำปลาได้ไหม
มือหยุมเลย
เอาใส่แค่นี้เลย เอาแล้วใส่เยอะ
มือหยางเลยนะฮะปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
เผ็ดไหม
อ่าสดกระมังพี่น้อง
มันเผ็ดนะของพี่ดานี่ชากินไม่ได้มันเผ็ด เด็กกินไม่ได้
เด็กกินไม่ได้ เด็กกินไม่ได้ ผู้ใหญ่กินดี เด็กกินไม่ได้ ผู้ใหญ่กินดี ใหญ่กว่านี้มีไหมกระมัง ใจนะฮะ นี่ เทเบิลนะฮะ คนนะฮะ โอ้ ป้าเต็มหม้อหนึ่งพี่น้อง เพียจะแซ่บปอ ยำนะคะยำ ปูอัดลูกชิ้นวุ้นเส้น โอ้ my god น้ำยำ ยุคสมัยนี้ไม่ต้องตำน้ำยำนะฮะ ซื้อมาสามสิบกว่าบาท แซ่บคือกัน เรื่องของผงนัวไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะรับรองเยอะเหมือนกัน แซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้อง กินน้ำกัน ว้า อือหือ อือหือ อ่ะแล้วก็มีคนแนะนำมานะคะหลังจากใส่น้ำยำเสร็จแล้วก็หลักใส่ปลาร้าใช่ไหมเราก็ใส่ปลาร้าดูนะว่า รสชาติจะออกมาเป็นยังไงจะแซ่บแค่ไหน อันนี้แบบใส่ปลาร้าหลังจากที่คนคลุกเล็กคลุกเล็กแล้วนะคะ ลองชิมดูก่อน อืมมีความหอมของปลาร้านะฮะ โอเค ไปได้ แซ่บ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ